สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมเปี้ยนฟอร์ดนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger XL Plus คันนี้กันนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 663,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะครับผม ถ้าตัวใหม่ตอนนี้จะมีแต่ 4 ประตูแล้วครับผม ถ้า cab จะมีเป็นรุ่นตัวสปอร์ตแทนนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมาดูครับผมว่าผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผม ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นชุดกันชนหน้า F-150 Raptor นะครับผม นี่นะครับ ชุด F-150 นะครับผมก็จะมีกระจังหน้านะครับผม กระจังหน้านะครับ ขอบดำด้านนะครับผมตัวหนังสือ Ford นะครับผมจะเป็นสีเงินนะครับผมสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีไฟ LED นะครับผม3จุด สีส้มตรงนี้นะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นกันชนนะครับผม สีดำด้านตัดสีเงินนะครับผม เพิ่มความสวยงามครับผม แล้วก็จะมีไฟ รูปตัว C ครับผม แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็น ไฟหน้ามัดแตงนะครับผมตอนนี้ก็จะติดเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม ก็จะมีครีบฉลาม3จุดนะครับผม3ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะติดไฟวิ่งกลางวันให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม นี่นะครับ ถัดมาด้านบนนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นสกู๊ป ของฟิตนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงใหญ่นะครับผม รูปแรด ก็จะทำเป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำด้านนะครับผม ถัดมาด้านนี้นะครับผมก็จะเป็น ซุ้มล้อ 6 นิ้วนะครับผม ซุ้มล้อตัวนี้จะมากับชุดกันชนหน้า F-150 Raptor นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีหมุดนะครับผม นี่นะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นแม็กขอบ 16 นะครับผม มาพร้อมกับยาง แม็กซิ700นะครับผม แม็กจะเป็นลายดอกไม้นะครับ นี่ครับผม ส่วนสติกเกอร์นะครับผมลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับ สติกเกอร์มีให้เลือกหลายแบบนะครับ หลายลาย สามารถเลือกได้ครับผม เอกพันธ์นะครับผมแก้มข้างกับขอบกระจกจะเป็นสีดำด้านมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะติดเป็น กันรอยเบ้ามือเปิดให้กับลูกค้านะครับ ด้านบนก็จะติดเป็นราวหลังคาสีดำด้านเพิ่มให้กับลูกค้าเหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะมีกันสาด4ชิ้นนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็น roll bar เหล็กนะครับผมของ Outlander นะครับ6ขานะครับตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะครับผม สีดำด้านเช่นกันครับผม มาพร้อมกับกันชนด้านหลังนะครับผมเป็นเหล็กของ Outlander นะครับผม มีห่วงลากจูงสีแดงนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องถอยหลังนะครับผมติดเพิ่มมาให้กับลูกค้านะครับ นี่ครับผม ส่วน อะไหล่เดิมก็คืนให้กับลูกค้าทุกชิ้นนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ ภายในตัวนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นใส่เบาะหนังให้กับลูกค้านะครับผมเดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะครับ นี่นะครับผมเป็นหนังสีดำนะครับผมเดินด้ายสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะติดเป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วให้กับลูกค้านะครับผมตัวนี้ อะไหล่เดิมจอเดิมก็คืนให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมตอนนี้ก็แถมกระเป๋าให้ลูกค้าด้วยครับ แล้วก็มีเบาะแคป แถมให้ด้วยครับผม แล้วก็พรมกระดุมนะครับผม ชุดแต่งคันนี้ก็จะแต่งประมาณนี้นะครับผม ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะออก Ford Ranger หรือว่า Everest นะครับผมสนใจ โทรมาสอบถามแคมเปญหรือว่า add ID Line มาสอบถามได้เลยครับผมเดี๋ยวผมทิ้ง ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ ด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ